โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ปรับปรุงห้องฉุกเฉินเดิม เพื่อให้ทันสมัยที่สุด เพื่อบริการผู้ป่วยที่มีความฉุกเฉินเข้ามาที่มหาราชครับ ขออนุญาตนำท่านทุกท่านไปพบกับพื้นที่ของห้องฉุกเฉินที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เวลาที่ผู้ป่วยได้รับการนำส่งที่โรงพยาบาลนะครับ อาจจะมาส่งด้วยมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยก็ดี หรือมาด้วย ambulance ก็ดี จะมีการประสานงานมาที่ศูนย์วิทยุที่อยู่ด้านหน้านี้ก่อนครับ เพื่อจะได้เตรียมการรับได้อย่างถูกต้อง แต่หากมาด้วย ambulance ของมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ จะมีการสื่อสารทางดิจิทัล โดยระบบที่เรียกว่า Ambulance 5G นะครับ เป็นระบบ telemedicine จากในรถ ambulance ส่งต่อข้อมูลเบื้องต้นของผู้ป่วยเข้ามาในห้องฉุกเฉิน เมื่อผู้ป่วยมาถึงที่นี่แล้วนะครับ รถจะจอดที่บริเวณด้านหน้าห้องฉุกเฉินแห่งนี้ ผู้ป่วยจะลงมาที่นี่ แล้วพยาบาลที่อยู่ในห้องคัดกรอง ก็จะเดินออกมาเพื่อคัดกรองผู้ป่วยว่าอาการหนักประมาณใด หากพบว่าเจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อ เช่นมีไข้ มีอาการไอ มีหอบ ผู้ป่วยจะถูกส่งไปด้านพื้นที่ทางด้านขวาครับ เพื่อเลี้ยวเข้าไปสู่ห้องความดันลบ เนื่องจากเรากังวลเรื่องการติดเชื้อของปอด ไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 วัณโรค หรือโรคติดเชื้ออื่นๆ จะได้ไม่นำโรคไปเผยแพร่ภายในห้องฉุกเฉินครับ เมื่อพยาบาลเห็นว่าไม่ได้เจ็บป่วยด้วยเรื่องไข้ เรื่องหวัด เรื่องไอ จะได้ติดสีให้กับผู้ป่วย ผู้ดูว่าอาการหนักมากน้อยเพียงใด สีทั้งหมดมี 5 สีครับ น้ำเงินแดงเหลืองเขียวขาว เขียวกับขาวนี่ไม่ด่วนนะครับ แดงน้ำเงินเหลืองเนี่ยถือว่าด่วน เมื่อติดเป็น 3 สีแล้ว 3 สีหลักนี้จะถูกนำส่งเข้าห้องฉุกเฉินทันทีครับ โดยผู้ป่วยจะผ่านประตูบานนี้ครับ ประตูเรามี 2 ชั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยในการล็อกทั้งระบบอากาศ และก็ล็อกเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่จะเข้ามา เมื่อเราเข้ามาในห้องฉุกเฉินแล้วนะครับ พื้นที่ของห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีทีมผู้ให้การรักษาอยู่ประจำอยู่มากมาย หากผู้ป่วยได้รับการคัดกรองแล้วมีความเร่งด่วน เช่นเป็นสีน้ำเงินหรือสีแดง ผู้ป่วยจะถูกส่งเข้าไปในห้องที่เราเรียกว่า resuscitation room แห่งนี้ครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่แยกออกจากโถงกลางของห้องฉุกเฉินครับ เป็นห้องที่เราสามารถดูแลผู้ป่วยอย่างมีสัดเป็นส่วน หากต้องมีการผ่าตัดฉุกเฉินผู้ช่วยชีวิตโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่มีอุบัติเหตุ ก็สามารถทำได้โดยใช้ห้องนี้เป็นหลัก และมีอุปกรณ์ผ่าตัดช่วยชีวิต แล้วนำส่งผู้ป่วยขึ้นห้องผ่าตัดต่อไป ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆจะครบครันในห้องนี้ครับ โดยห้อง resuscitation room หรือเรียกว่าห้องช่วยชีวิตนี้ เรามีอยู่ทั้งหมด 3 ห้อง เพราะว่าต้องอยู่บริเวณด้านหน้า เพราะว่าต้องการให้ผู้ป่วยฉุกเฉินได้รับการดูแลอย่างรวดเร็ว หากท่านเดินตรงไปทางนี้นะครับจะเจอประตูอยู่2บานนะครับบานแรกสีขาวนี่เป็นห้องควบคุมเครื่องนะครับส่วนบานที่2ที่ท่านดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่บรรจุเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการวินิจฉัยผู้ป่วยภาวะฉุกเฉินเรียกว่าห้อง CT scan หรือ X-ray Computer X-ray Computer แห่งนี้เป็น X-ray เครื่องใหม่ครับมี 128 สไลด์สามารถทำงานได้รวดเร็วและสามารถที่จะวินิจฉัยผู้ป่วยที่มีภาวะทางสมองก็ดีทรวงอกก็ดีช่องท้องก็ดีจะบาดเจ็บหรือเป็นการเจ็บป่วยก็สามารถวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วครับ หากเราเลี้ยวไปทางนี้นะครับพื้นที่ที่จะเห็นอยู่ด้านซ้ายมือของผมที่หายไปนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ดูแลผู้ป่วยอาการหนักเช่นกันครับเราเรียงรายแห่งนี้ไปก็จะมีทั้งโคมไฟอุปกรณ์ต่างๆมอนิเตอร์ติดวางอยู่ทั้งหมดฝั่งนี้มีอีก5เตียงนะครับสำหรับผู้ป่วยหนักนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปด้านนี้นะครับพื้นที่ที่เป็นโถงนี้เนี่ยก็จะสามารถบรรจุผู้ป่วยได้อีกประมาณ10รายครับเป็นผู้ป่วยที่อาการหนักและอาการปานกลาง พยาบาลสามารถมองเห็นอาการได้ผ่านทางมอนิเตอร์ที่เราเรียกว่า Central Monitor ซึ่งจะเอาสัญญาณต่างๆส่งไปที่เคาน์เตอร์พยาบาลสามารถมองเห็นทั้งคลื่นไฟฟ้าหัวใจความดันโลหิตระดับออกซิเจนในเลือดอัตราการหายใจรวมถึงมีกล้อง CCTV ภายในในการมอนิเตอร์หรือติดตามผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยมีความปลอดภัยอย่างที่สุดและแพทย์สามารถดูแลได้อย่างทันท่วงทีเวลามีอาการเปลี่ยนแปลงครับ อย่างที่ได้นำเรียนท่านนะครับว่าถ้ามีผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อทางเดินหายใจหรือเป็นไข้หรือกังวลว่าจะมีภาวะติดเชื้อที่สามารถแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นได้ ผู้ป่วยจะถูกนำส่งเข้าไปที่ห้องความดันลบตั้งแต่อยู่ด้านหน้าครับ ส่วนบุคลากรทางการแพทย์จะเข้าสู่ห้องความดันลบได้ผ่านทางนี้ครับจะให้เข้าคนละด้านกับผู้ป่วยเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เองจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดครับเพื่อเปลี่ยนชุดป้องกันตัวเองที่จะเข้าไปสู่ห้องความดันลบซึ่งห้องความดันลบนี้เนี่ยเราสร้างไว้ทั้งหมด4ห้องสามารถควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อเพราะว่าเชื้อจะถูกบำบัดด้วยเครื่องกรองอากาศก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอก ดังนั้นผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะไม่ไปปะปนกับผู้ป่วยที่อยู่ในห้องฉุกเฉินครับ บริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่ถัดมาอีกหนึ่งห้อง สมัยก่อนจะมีความยากลำบากของผู้ใช้บริการคือผู้ป่วยที่ฉุกเฉินที่เดินได้นะครับที่สามารถจะ เดินไปมาได้เนี่ยถ้าจะมีปัญหาเรื่องของการใช้ห้องน้ำครับเพราะห้องน้ำมีไม่เพียงพอ นะครับในพื้นที่ดังกล่าวเราก็เลยจัดตั้งทำห้องน้ำสาธารณะไว้ภายในห้องฉุกเฉินซึ่งมีระบบควบคุมอากาศไม่มีการแพร่เชื้อของโรคนะครับอยู่จำนวนหนึ่งเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของผู้รับบริการครับ ถัดมาอีกหนึ่งห้องนะครับทางด้านขวามือของผมเนี่ยเป็นห้องสำหรับตรวจผู้ป่วยที่เดินได้ครับ ผู้ป่วยบางรายมีความเร่งด่วนก็จริงนะครับหรือผู้ป่วยบางรายที่มาหลังเที่ยงคืนซึ่ง OPD นอกเวลาเราปิดหมดละจำเป็นต้องดูแลหรือให้บริการเช่นกันผู้ป่วยที่เดินได้เนี่ยนะครับเราใช้ห้องนี้นะครับซึ่งสามารถตรวจได้ทั้งหมดประมาณ3โต๊ะตรวจครับ ผู้ป่วยที่เดินได้จะได้ไม่ต้องไปปะปนกับผู้ป่วยที่อาการหนักนะครับเป็นการแยกผู้ป่วยเพื่อความสะดวกของการบริการ เช่นกันครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บอาจจะเป็นต้องใส่เฝือกหรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บที่ใส่เฝือกมาแล้วอาจต้องตัดเฝือก เพื่อจะใส่เฝือกใหม่หรือปรับเฝือกก็แล้วแต่ครับเรามีห้องเฝือก1ห้องไว้สำหรับการดูแลผู้ป่วยที่ต้องใส่เฝือกโดยเฉพาะเพราะการใส่เฝือกก็ดีการตัดเฝือกก็ดีต้องการความจำเพาะของพื้นที่เพราะการตัดเฝือกก็สร้างฝุ่นเราจึงต้องมีห้องแยกต่างหากจากผู้ป่วยครับและท้ายที่สุดนะครับผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องฉุกเฉินก็ดีผู้ป่วยที่จำเป็นต้องสังเกตอาการหลังฉีดยาก็ดีเราจำเป็นต้องมีห้อง1ห้องเพื่อดูแลผู้ป่วยที่รับการฉีดยานะครับเราก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นกลุ่มพยาบาลเวลามีผู้ป่วยที่ต้องฉีดยาก็จะมาฉีดที่ห้องนี้หรือส่งต่อมาจาก OPD หรือห้องผู้ป่วยนอกเพื่อทำการฉีดยาก็สามารถมารับการบริการที่นี่ได้ครับโดยจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งแยกต่างหากจากทางเข้าห้องฉุกเฉิน แต่ผู้ป่วยเหล่านี้เมื่อมีปัญหาจากการฉีดยาหมอฉุกเฉินก็สามารถวิ่งเข้ามาช่วยได้ทันทีเพราะมีประตูที่เชื่อมต่อครับ ท่านมองไปทางด้านหลังของผมนะครับเป็นพื้นที่ชั่วคราวที่เรากำลังติดตั้งเครื่องมือทางการแพทย์ที่สำคัญมากเครื่องหนึ่งคือเครื่องสวนหัวใจครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาวะฉุกเฉินทางหัวใจจำเป็นต้องสวนหัวใจเร่งด่วน แต่ก่อนเราต้องพาผู้ป่วยขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 8 ของอาคารศรีพัฒน์ครับ ตอนนี้เราได้ยกเครื่องสวนหัวใจลงมาไว้ข้างล่างอยู่ในพื้นที่ห้องฉุกเฉินเปิดประตูหากันก็สามารถเข้าไปสวนหัวใจได้เลยสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน รวมไปถึงผู้ป่วยที่เราจำเป็นจะต้องห้ามเลือดที่ออกจากอวัยวะต่างๆกรณีที่มีการบาดเจ็บหรือมีกรณีฉุกเฉินครับ นอกจากนี้ในห้องนี้จะยังมีอีกเครื่องหนึ่งที่เราเรียกว่า MRI นะครับคือตรวจคลื่นแม่เหล็กสำหรับหัวใจโดยเฉพาะเป็นเครื่องที่ตั้งอยู่ข้างกันกับเครื่องสวนหัวใจ ทำให้การดูแลผู้ป่วยหัวใจก็ดีผู้ป่วยบาดเจ็บก็ดีมีการดูแลอย่างครบวงจรครับ เนื่องจากห้องฉุกเฉินเราจะมีทั้งแพทย์และพยาบาลทำงานอยู่แล้วก็จะมีบางส่วนที่อาจจะต้องมีเอกสารต้องนำไปสรุปต่างๆนะครับรวมถึงเป็นห้องสำหรับพักรับประทานอาหารบ้างของบุคลากรนะครับตอนนี้เราได้ทำห้องต่างหากไว้ในห้องอยู่ที่ชั้นบนนะครับทำให้แพทย์สามารถขึ้นไปสรุปเอกสารทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆและสามารถเดินลงมาจากทางนี้นะครับเพื่อที่จะมาบริการผู้ป่วยฉุกเฉินเหล่านี้ได้เป็นการแยกสัดส่วนและใช้พื้นที่บริการให้คุ้มค่าที่สุดโดยไม่เอาส่วนที่เป็นการทำงานด้านเอกสารและออฟฟิศมาปะปนในพื้นที่ครับ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะส่งมอบบริการที่ปลอดภัย และจะส่งมอบความปลอดภัยและบริการที่มีศักยภาพสูงที่สุด ให้กับประชาชนชาวไทยที่อยู่ในภาคเหนือและคนที่มาเยือนทั้งหมดครับ เพราะเรามีปณิธานและตั้งมั่นแน่วแน่ว่าเราจะเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจ ที่มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล
ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มีการสร้างขึ้นเมื่อ 17 ปีที่แล้ว บริเวณชั้น 1 อาคารเฉลิมพระบารมี ขณะนี้เรามีการปรับปรุงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อก้าวสู่ห้องฉุกเฉินที่มีความทันสมัยที่สุดของจังหวัดภาคเหนือ ก็คงเป็นสิ่งในความภาคภูมิใจของชาวคณะแพทยศาสตร์ในเชียงใหม่ของพวกเรา จากสถิติที่ผ่านมามีคนใช้บริการมากกว่า 100 รายต่อวัน แบ่งเป็นผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุประมาณ45%และผู้ป่วยที่ไม่ได้รับอุบัติเหตุประมาณ55%สิ่งต่างที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถใช้ห้องฉุกเฉินเรารองรับผู้ป่วยวิกฤต เพื่อจะทำให้การเพิ่มชีวิตรอดของผู้ป่วยดีขึ้น ขอให้พวกเรามั่นใจในตามวิสัยทัศน์ของพวกเรานะครับในการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจ กิจกรรมการสร้างห้องฉุกเฉินใหม่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีความสำคัญ และตรงกับพันธกิจของเราก็คือการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจ เพื่อยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืน เตรียมพบกับห้องฉุกเฉินใหม่ของพวกเรานะครับ